มาจัดทุกคนเริ่มขายงานยังไงถ้าไม่มีอะไรเลย โอ้ยตายแล้ว มาโชคดีแล้วที่คุณมาเจอป๊อปนะคะ ไม่มีทุน ไม่มีคนเห็นงาน ไม่มีความมั่นใจ ไม่มีอะไรเลยตอนนี้ แต่ อยากจะเริ่มแล้ว มีอย่างเดียวคือความอยาก ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่รอทุกอย่าง รอความพร้อม รอเก่ง รอทุน พลาดแล้ว เราไปดูกันค่ะว่าเราเริ่มอะไรได้จากตรงนี้ ก่อนอื่น อย่าลืมพิมพ์ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ให้ป๊อปด้วยนะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเป็นยังไง ถ้าคุณไม่มีทุน ไม่มีใครเห็นคุณเลย ไม่มีความมั่นใจ ไม่รู้จะเริ่มยังไงก่อน ก็เริ่มไปตามนี้จ้ะ เริ่มจากขายไฟล์ที่คุณทำได้ใน1วัน งานอะไรก็ได้ที่คุณทำได้ใน1วัน เพราะเดี๋ยวคุณจะหมดไฟก่อน ถ้าทำยากคุณจะท้อ ไปต่อ ไม่ต้องมีทุน ไม่ต้องสต็อกของ ไม่ต้องไลฟ์สด เช่น ทำอีบุ๊กขาย ทำ planner ขาย ทำฟอนต์ ทำ template ใช้ chatgpt ช่วยคิด ช่วยเขียน ช่วยออกแบบได้หมด เป็นไง เป็นไง ใช้ AI เป็นผู้ช่วยส่วนตัว ไม่รู้จะขายอะไรให้ chatgpt ค่ะ ช่วยหาไอเดียให้ ไม่กล้าโพสต์ให้ chatgpt เขียนให้ ไม่กล้าทำตัวชิ้นงานให้ chatgpt ทำให้ ไม่มั่นใจก็ฝึกง่ายๆวันละงานค่ะ ถ้าคุณเป็นคนทำงานดิจิตอลก็ฝึกดิจิตอล ถ้าคุณทำสายสร้างตัวตนทำโพสต์ทำคอนเทนต์ คุณก็ฝึกโพสต์เหมือนที่ป๊อปทำนี่แหละ เรียนรู้แบบลงมือทำเลย ไม่รอให้พร้อม อย่ารอให้เก่งแล้วค่อยทำค่ะ เพราะมันจะเกิดการพัฒนาเมื่อคุณทำซ้ำๆๆๆค่ะ รอเก่งก่อนอาจไม่ได้เริ่มสักที แต่ถ้าลงมือความกล้าจะค่อยๆเพิ่ม ความ perfect มันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นค่ะ ถ้าคุณ ทำตั้งแต่ตอนที่คุณ ไม่พร้อม ไม่ต้องเก่งค่ะ ทำเลย ขายของให้พร้อม ขายของไปพร้อมกับการสร้างตัวตน อันนี้หมายถึง ถ้าคุณขาย digital product คุณก็ทำช่องของคุณไปด้วยค่ะ ทำช่องที่เกี่ยวกับ digital product ของคุณนั่นแหละ มันทำให้คุณขายงานได้ง่ายขึ้น ถ้าคุณแบบใครจะไปรู้อ่ะ มันอาจจะมีสักคลิปหนึ่งที่เปรี้ยงปร้างดังขึ้นมา มีคนติดตามเยอะแยะ โอ้ย อันนั้นละยอด auto เลยจ้ะ คุณไม่ต้องไปยิง ad อะไรเลยอ่ะ มันจะมารัวๆๆๆๆทำซ้ำวันละนิดค่ะ แต่อย่าหยุด เนี่ยวันนี้บอบเพิ่งไปสอนรอบสดมา สิ่งสำคัญที่ย้ำเสมอกับนักเรียน ทุกรอบก็คือ กลับบ้านไปแล้วทำการบ้านด้วยนะ ไอ้ที่เรียนไปวันเนี้ยทำซ้ำซะ คุณจะได้จำได้ เพราะตอนเรียนนะคะมันจะติดปัญหาโน่นนี่นั่น แล้วพอตอนคุณกลับไปทำที่บ้านนะคุณจะงงๆ ตอนที่เรียนเนี่ยมันก็เหมือนเรามีคนคอยแก้ปัญหาไปด้วยกันใช่ไหมแต่พอกลับไปบ้านน่ะมันไม่มีไง เพราะฉะนั้นต้องรีบย้ำกลับไปค่ะ รีบทำซ้ำๆเพื่อที่คุณจะได้จำสเต็ปขั้นตอนได้ พอคุณจำได้ค่ะ มันวนลูปแบบเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง คุณแค่ทำตามเดิม เท่านั้น แค่นั้นค่ะ แล้วคุณก็เริ่มสร้างรายได้ได้แล้ว เอาเป็นว่า ถ้าคุณทำแบบนี้ติดกัน 30 วัน คุณจะกลายเป็นคนที่มีสินค้า มียอดวิวดี มียอดโหลดมา และคุณก็จะมั่นใจในตัวเองโดยอัตโนมัติค่ะ เพราะฉะนั้น 30 วันค่ะ คุณทำได้แน่นอน ถ้าไม่แน่ใจก็ไปดู คอนเทนต์คลิป 30 วันปั้นร้าน TSC เดี๋ยวจะเอามาใส่ให้อีก เอาเป็นว่าตอนนี้ไปก่อน ไปหางานก่อนว่าคุณจะทำอะไร แล้วก็เริ่มเลย ถ้าไม่รู้จะทำอะไรพิมพ์ ไม่รู้ค่ะ เดี๋ยวจะมาบอกว่าทำอะไรต่อ โอเคป่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย